ค่ะ
<laughs> มาเอาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมสวัสดีค่ะน้องน้ำโอ้ยมาเข้ามาเลยสวัสดีค่ะน้องหนูนา อ่ะ สวัสดีค่ะน้องใบโยก ไปอีก นารีรัตน์คือหนูนา อ่ะทำไมบ้านนารีรัตน์ยังมืดอยู่ <laughs> มา เอาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมขึ้นมานะคะเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้แป๊บแป๊บ โอเคคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะชุดที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย อันนี้เลเวล2ชุดที่8แล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ใช่แหละ
ชุดที่เก้า
8ไหมหรือว่า9
ชุดที่เก้า
ดูก่อน 9เนาะ8ทำเสร็จแล้วโอเค9ค่ะ เข้ามากันเยอะหรือยังเอ่ย ทำให้หน่อย เดี๋ยวใหม่ใช้หน้าจอใหม่อู้เข้ามาเยอะแล้ว เข้ามา9คนแล้วนะคะ เดี๋ยวครูทำการแชร์หน้าจออีกรอบนึงใหม่ ครูจะทำงานอื่นไปด้วยนะคะ มา อ่ะ โอเค2กำลัง4ลบกับลบ 3ทั้งหมดกำลัง2เอา2กำลัง4ก่อนได้เท่าไหร่เอ่ย
โอ้ยนอน นอนแล้ว
2กำลัง4 2กำลัง4เท่าไหร่
16
2คูณกันกี่ตัว
สี่ตัว
2คูณกัน4ตัวได้เท่าไหร่2คูณกัน 4ตัว16เนาะ
46 16
อันนี้ได้16นะคะลบ3ทั้งหมดกำลัง2ลบลบเป็นบวกแน่นอน3 3เป็น9 16ลบ9เหลือเท่าไหร่คะ
ก็เหลือห้า
16ลบ 9เหลือ7นะ16ลบ9เหลือ7 7แล้วไงต่อ7แล้วก็มาคูณกับลบ4กำลัง2ลบ4กำลัง2แบบนี้มันหมายถึงว่า7คูณกันกับลบ4คูณ4เนาะเพราะมันไม่ได้ยกกำลัง2ตัวลบด้วยนะคะมันยกกำลัง2เฉพาะเลข4เพราะฉะนั้นลบ4คูณ4ได้ลบ28เอ้ยขอโทษทีลบเท่าไหร่คะ
-16
4 4 16โอเคลบ16นะคะ ก็7คูณลบ16ได้เท่าไหร่7คูณลบ16บวกคูณลบได้ลบ7 6 42ทด4อาจจะไปไวหน่อยนะเพราะครูให้กำหนดเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง7 1เป็น7บวก4เป็น11นะคะลบ111เนาะ
112
พูดผิดอีกแล้วค่ะ112ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องเพลง ครูเริ่มเทาแล้วปะจ๊ะ อ้าว3กำลัง2หมายถึง3 3 3คูณ3เนาะ3 3เป็นเท่าไหร่คะ3 3 เป็น9อ่ะอันเดิมเมื่อกี้2กำลัง4เมื่อข้อเมื่อกี้ก็มี2กำลัง4ก็คือ2คูณ4ตัวได้16เนาะ9บวก16ได้เท่าไหร่คะ
9
ได้ 25เนาะ
20
หารกับลบ5กำลัง2ก็คือลบ5คูณ5เลข2นี่มันยกกำลังเฉพาะตัวเลข5นะคะไม่ได้ยกกำลังลบเนาะทบทวนอีกครั้งลบ5คูณ5ลบคูณบวกเป็นลบนักเรียนลบ25 5 5 25ก็จะเป็น25หารด้วยลบ25บวกหารลบได้ลบนะคะ25หาร25ได้เท่าไหร่
1 ค่ะ
25 หาร25ได้1นั่นเองเนาะ ง่ายไหม ง่าย <laughs> รูท18ลบรูท8นักเรียน <coughs> แยกตัวประกอบแยกออกมาแยกรูทออกมาก่อน18นี่หมายถึงอะไรนะคะคูณกัน9คูณ2ใช่ไหม9 2 18ส่วน8นี่ก็คือ4คูณอะไรคะ4คูณ2ใช่แล้วทีนี้นักเรียน ตัวนี้ค่ะ9นี่9กับ4นี่มันดึงออกได้เพราะว่า9เกิดจาก3คูณ3จริงไหมเพราะฉะนั้นก็จะเป็น3เหลือข้างในเป็นรูท2นะคะลบกันกับตัวนี้4 4ดึงได้คือ2เนาะ2คูณ2ได้4เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ2รูท2 3รูท2ลบ2รูท2ตัวรูท2เหมือนกันนะนักเรียนรูท2เหมือนกันลบได้นะคะ รูท2โอ้ย ก็ รูท2เหมือนกันนี่ลบได้เห็นไหมรูท2นะคะก็จะเป็นตัวนึงมีรูท2อยู่3ตัวตัวนึงมีรูท2อยู่2ตัวมี3ลบ2ก็เหลือ1ตัวเพราะฉะนั้นก็จะเหลือรูท2ตัวเดียวนะคะแบบนี้ ต่อไปข้อ4คล้ายเดิมเลย12ก็เกิดจาก4คูณ3ใช่ไหมคะ4คูณ3ได้12นะ รูทนะคะรูท27ก็คือ9คูณ3นะคะ ซึ่งเราดึงได้ทั้ง2ตัวเหมือนเดิมฮะ
ผมเว้า ผมเว้าอีหลีครับเน็ตผมกระตุกอีหลีเดะนี่
ว่าไงนะ เน็ตครูหรือเน็ตหนู
เน็ตผมนี่ล่ะครับมันฟังบ่รู้เรื่องเลย
ก็ดู YouTube เอาก็ได้เดี๋ยวครูส่งให้
ครับ
<laughs> มันกระตุกมากเลยใช่ไหมคะ ขออภัยด้วยนะ ทำยังไงได้ล่ะ มันเป็นแบบนี้อ่ะ
เสียงละเอียดแงบเสียงกระตุกก็ได้
เออ แต่ครูได้ยินเสียงหนูชัดเจนต่อเนื่องไหม กระตุกเลยนะ ตอดหรือว่าติ๊กว่าเสียงคล้ายๆกัน
ครับ
อ่ะ 4 เกิดจาก2คูณ2ดึง2ออกมาได้นักเรียนเป็น2รูท3นะคะ ข้างในก็จะเหลือ3บวกกันกับ9นี่ดึงออกมาเป็น3นักเรียนก็จะเป็น3รูท3 2รูท3บวก3รูท3ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ เป็น5รูท3นั่นเองนะคะ อ่ะข้อ5ลองทำเองซิ 15% ของ600เท่าไหร่ 15% ของ600นะอยู่กันเยอะอยู่นะ อยู่กัน11คน เพลงดิว น้ำ หนูนา ใบหยก แพรว บาส ใครเนี่ย น้องจำชื่อน้องไม่ได้แล้ว ปอยเอาปอยเอารูปใครขึ้น Facebook นี่ ทำไมมันขาวอย่างนี้อ่ะ ทิศ
เอากระลูกตัวเองตัว
ทิติยา
กัน
เออทำครูสับสนนะนี่ครูนึกว่าน้ำได้นี่รูปปอยนี่มองไกลๆครูนึกว่าน้ำอันรัติการได้นี่
เอา นู่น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 อยากเป็นโปรไฟล์ใหม่นะ
เออเนาะ อ่ะ เสร็จไหมคะ ได้เท่าไหร่ก็5ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่เอ่ยเด็กๆ
ไป30บ่
ได้30ใช่ไหม มา 15% ของ600เอา15ส่วน100ใช่ไหมคะ15ส่วน100 15% คูณ600ได้30จริงหรือเปล่า0ต่อ 0 0 ต่อ0
เอ้ยบ่แม่น
10ครับ
15คูณ6ได้90เนาะโอเคได้90
หรือเอาหา
ตอบ 90
นะคะ
5คูณ5ตัดด้วย ข้อต่อไป ข้อต่อไป350เป็นร้อยละเท่าไหร่ของ700มันเป็นครึ่งหนึ่งเลยไหม ครึ่งหนึ่งต้องเป็นร้อยละเท่าไหร่คะครึ่งหนึ่ง
ร้อยละ50
ร้อยละ50นั่นเองถูกต้อง เพราะ350มันเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะคะ โอเคผ่าน ต่อไปข้อ7ค่ะ อันนี้พหุนามลบกันนักเรียน เปิดวงเล็บออก เปิดวงเล็บออกนะคะ จะเป็น 4x ลบ5เปิดเครื่องหมายออกนะคะ ลบคูณตรงนี้ ลบคูณก็จะกลายเป็นลบคูณบวกนะ บวก5ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลบ 5x แล้วลบเข้าไปคูณกับบวก4นะ ลบคูณบวกก็ได้ลบ 4 เปิดวงเล็บออกแล้วนะ ต่อมา แล้วก็รวมตัวที่มันรวมได้ ก็คือตัวที่มีตัวแปรเท่ากัน 4x ลบ 5x ได้ลบ x จริงไหม 4x ลบ 5x ได้ลบ x นะคะ ลบ5กับลบ4ลบ5ลบเพิ่มไปอีก4เป็นลบ9นะคะ จบนะคะ เรียบร้อยไหม ข้อต่อไปทำเองได้เลยไหม นุ่นมันเข้ามายังนุ่นน่ะ นุ่นมันบอกว่าครูมาช้าเองนี่นุ่นเข้ามาหรือยัง เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาตอนไหนนี่
เมื่อกี้
เมื่อกี้มั้ง เอา หายเลยไหมนั่นว่าแล้ว <laughs> แย่จัง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย ชีวิต เห็นวันนี้ช้า เข้าร่วมห้องใหม่ ขออภัยเมื่อกี้ ยังอยู่กันไหมคะ ยังอยู่ ครูหลงพักหน้าจอ พักหน้าจอนั่นนี่ปุ๊บมันก็ไปหมดเลยนะคะ คุยกับนุ่นได้แป๊บเดียว นุ่นยังไม่หายนะ โอเค นุ่นอยู่ตรงนี้วะ อ่ะ ต่อนะคะ ต่อไปข้อ9อันนี้พหุนามคูณกัน x บวก5คูณ x ลบ3 x บวก 5
ข้อ8เฮ็ดแล้วบ่
ฮะ อ๋อ8เทเลย
ข้อ8เฮ็ดแล้วบ่
แต่ยังไม่ทำหรอก ขออภัย x ลบ5 คูณ
เต็มกี่บาทเลยเด้อนี่
x บวก 4โอ้ยบ้าจริงๆแล้ว x คูณ x เป็น x เท่าไหร่คะ x กำลัง2เนาะ x คูณ4เป็น 4x นะลบ5คูณ x ก็กลายเป็นลบ 5x นะคะลบ5คูณ4ก็เป็นลบเท่าไหร่ลบ20นะคะจัดอีกนิดนึงตัวที่รวมกันได้ให้รวมกันอย่างเช่น 4x กับลบ 5x นะคะรวมกันได้เพราะว่ามี x ตัวแปรเดียวก็จะเป็น4ลบ5ก็เป็นลบ1เนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นลบ x เฉยๆนะคะก็ลบ20ก็จบนะคะตรงนี้ข้อต่อไป ต่อมา x บวก5คูณ x ลบ3 <coughs> x คูณ x เป็นเท่าไหร่คะ x ยกกำลังสองนักเรียนยังอยู่ไหมนี่นักเรียนยังอยู่ไหมคะอยู่ใช่ไหมฮัลโหลตอบสักคนอ๋ออยู่นะคะได้ยินเนาะ
อยู่ค่ะ
<laughs> x คูณลบ3เป็นลบ 3x นะคะเอาตัวหน้ากระจายไปก่อนทีนี้ตัวหลังกระจายบ้างเอา5คูณกับ x ก็เป็นบวก 5x 5ต่อ5คูณกับลบ3ก็เป็นลบเท่าไหร่คะ5 3เป็น
15
15ใช่แล้วทีนี้ตัวที่รวมกันได้ก็คือลบ 3x กับบวก 5x นี่แหละนักเรียนเพราะ x เท่ากันนะคะ 2x x กำลัง2ลบ3บวก5ได้2นะคะลบ3บวก5ได้2ก็เป็นบวก 2x แล้วก็ลบ15นะคะจบเหลือเวลา15นาทีค่ะครูควบ2วิชาให้เลยนะครูไม่สอนเยอะเนาะกลัวนักเรียนจะด่า
ดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะ
อะไรนะคะ
เวลา
ดีแล้วค่ะดีแล้ว
ดีแล้วค่ะดีค่ะค่าเฉลี่ยของจำนวน6จำนวนมีจำนวนอยู่6จำนวนนักเรียนเท่ากับ72ถ้าเพิ่มจำนวนที่7ไปคือ100ถ้าเพิ่มจำนวนที่7เป็น100จงหาค่าเฉลี่ยทั้งหมด7จำนวนอ่ะนักเรียนค่ะค่าเฉลี่ย6จำนวนเท่ากับ72แสดงว่าตอนนี้นี่6จำนวนนั้นน่ะก็คือ72ทั้งหมด6ตัวเลยค่าเฉลี่ยก่อนหน้านี้มันจะเป็นอะไรก็ช่างนักเรียนแต่ตอนนี้มันมี72ทั้งหมด6ตัว1 2 3 4 5 6ครบเนาะทีนี้บวกเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งบวกเพิ่มอะไรคะตัวที่7เขาบอกว่าบวกอะไรบวก100เข้ามาแล้วเราก็หาค่าเฉลี่ยใหม่ก็คือหารด้วยอะไรคะหารด้วย7เพราะมี7จำนวนมาบวกเลข72มี6ตัวก็เอา72คูณ6ไป72คูณ6 6 2 12 7 6 12ตัวทด1เป็น43นะคะแล้วมารวมกับอีก100ก็จะไปกลายเป็นเท่าไหร่คะ 532เนาะเราก็เอา532เนี่ยมาหาร7นักเรียน500นะคะเท่ากับ532หาร7หารเลขค่ะ7อะไรได้ใกล้เคียง50 7 7 49เนาะ49 49เศษ4นะคะ53ลบ49เหลือเศษ4 7คูณอะไรได้42ก็7 6 42เห็นไหม เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยใหม่คือเท่าไหร่คะ76นั่นเองนะคะ ต่อไป คุณครูวิชาอะไรทำไมใช้ Google Meet อ๋อคุณครูวิไลบอกใช้ Google Meet นะ ใช่ไหม นักเรียนฟังครูหรือเปล่าเนี่ย นักเรียนม.3 ค่ะ นักเรียนม.3 ค่ะ
ได้ยินค่ะ
คุณครูวิไลเทคนิคเขมราฐเขาให้ใช้ Google Meet เหรอ
อืม
ทำไมเห็นม .2 เขา
บ่จักละค่ะ เห็นแต่นางหมูมันเรียนเด้อล่ะ
เห็นแต่ทำไมม.2 เขากำลัง คุยกันเรื่อง Google Meet อะไรกันเนี่ย
อ๋อเข้าไปหรือม.3แล้ว
อืม
ฮะ
ไม่มีกลุ่มไม่มีกลุ่มมาเลย
เออเหรอ
บ่ได้ฮอด
พวกหนูยังไม่ถึงม.3 ใช่ไหมเขายังไม่สอนหนูใช่ไหม
จักแหล้ว
จ้ะโอเค AB ส่วนด้วย CD เท่ากับ BC ส่วน DE จงหา x y จงหา x กับ y ตรงนี้นะคะ หนูเห็นอะไรบ้างตอนนี้ มุมเท่ากันไหมนี่ มุมที่เขาบอกเท่ากันตรงนี้เท่ากันเนาะและตรงนี้ล่ะคะเท่ากันไหมคะฉากเท่ากันไหมคะ
เท่ากัน y เท่ากับ7 x เท่ากับ4
เท่ากันอีกเนาะ รูปสองรูปนี้ถ้ามุมปุ๊บเท่ากันมุมตัวนี้เท่ากัน แสดงว่ามุมที่เหลือเป็นยังไงคะ ก็เป็นยังไงด้วย
เท่ากัน
เท่ากันด้วย รูปสองรูปนี้มันเหมือนจะเท่ากันทุกประการนักเรียนแต่ยังไม่เท่ากันทุกประการนะคะเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นแค่มุมนักเรียนความจริงนี่รูปนี้นะคะ รูปนี้กับรูปนี้ นี่มุมเท่ากันหมดเลยนี่มุมตรงนี้ก็เท่ากัน มุมนี้ก็เท่ากันแหละฉากตรงนี้ก็เท่ากันแต่สองรูปนี้มันเท่ากันไหมเท่ากันทุกประการไหม
ไม่
ไม่นะคะมันอยู่ที่ขนาดด้วยนะคะอันนี้คือไม่ได้เท่ากันทุกประการอันนี้เป็นแค่มุมที่มันเหมือนกันมันจะเป็นอัตราส่วนร่วมกันทีนี้มาดูที่เขากำหนดมาให้นะคะสองตัวนี้ที่เขากำหนดมาให้ไอตัว AB ส่วน CD นี่แหละมาลองแทนค่าดูซิ AB คืออะไร AB คือ x ตรงนี้ใช่ไหมคะความยาวคือ x ส่วน CD CD คืออะไรคะ CD คือเลขอะไรนี่ เลข4เท่ากับ BC ตรงนี้นะคะ BC คือเลขอะไรคะ เลข7ส่วนด้วย DE DE คือเลขอะไร ตัวอะไรคะนี่ ตัว y เขาบอกว่าจงหาค่าของ x คูณ y น่าจะจับคูณกันเลยไขว้นะคะเขาให้หาค่า x คูณ y แค่นั้นเองเนาะ ไม่แค่นั้นหรอกเดี๋ยวครูหนูจะมายังไงตรงนี้นะคะ อ่ะมาดู ทีนี้จับคูณไขว้ไปนะคะ ตามที่สมบัติที่เราเคยเรียนตอนป .5 ป .6 นี่แหละคูณไขว้หาความเท่ากันของเศษส่วนคูณไขว้ไปนะคะ y คูณ x ได้ตามโจทย์ที่ต้องการแล้วเนี่ย x y คูณ x เข้าไปก็เป็น x คูณ y ตรงนี้นะคะ ส่วนตัวเลขตรงนี้ก็เท่ากับ4คูณไขว้ไปหา7 4 7 28 เพราะฉะนั้นเราได้หรือยังหาค่า x กับ y นี่ตัว x กับ y คือตัวนี้เลย เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คืออะไรคะ28นั่นเอง ทันไหม ต่อไป ทรงกลมนะทรงกลม หนูต้องรู้จักทรงกลมแล้วนะม.3 แต่ว่าเรายังไม่ถึงบททรงกลมนะคะ ทรงกลมเป็นรูปเรขาคณิต3มิติเนาะ ปกติเราจะเคยเรียน2มิติมานักเรียน แต่ทรงกลมเราก็รู้จักในพื้นฐานในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วแหละ เช่นอะไรบ้างเอ่ย ลูกฟุตบอล ลูกวอลเลย์บอล ตะกร้อ พวกนี้เป็นทรงกลมหมดเลยที่มีความหนาเข้ามาด้วยนะคะ พวกนี้เนาะ อ่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางข้างในเลยข้างใน 14 รัศมีคือ 14 นะคะ เส้นผ่าอ๋อพูดผิดค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางไม่ใช่รัศมีค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางคือจากขอบไปหาขอบเนาะ14 เพราะฉะนั้นรัศมีเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งรัศมีก็คือ 7 จงหาพื้นที่ผิวจากสูตร ตรงนี้คือสูตรของ ทรงกลมนักเรียนอ๋อสูตรของพื้นที่ผิวของทรงกลมนะคะ 4 พาย r กำลังสองอันนี้พื้นที่ผิวนะคะ หาพื้นที่ผิวแทนค่าลงไปค่ะนักเรียน 4 พายแล้วให้เป็น 22 ส่วน 7 แล้วกันนะคะ มีค่าประมาณและทีนี้ ตัวนี้จะเป็นประมาณนะคะ เพราะ 22 ส่วน 7 นี่เป็นค่าประมาณของพายเนาะ4คูณ22 ส่วน 7 r ก็คือ 7 นะคะ 7กำลังสองก็คือ 7คูณ 7 เราก็เริ่มตัดทอนที่เราตัดได้ 7 1 7 7 1 7 นะคะ ที่เหลือก็คูณกัน ที่เหลือคูณกัน2คูณ22 พูดผิดค่ะ4คูณ22 4คูณ22 ได้ 88 แล้วก็คูณ 7 นะคะ ประมาณอีก คูณเลข 8 7 56 นะคะ8คูณ7 56 ใส่ 6 ทด 5 8 กับ 7 ก็ 56 อีก 56 บวกอีก 5 ก็เป็น 56 61 นะคะคำตอบก็คือ 611 นะคะ ต่อไป ถ้าลูกบาศก์ปริมาตรเท่ากับพื้นที่ผิว และแล้วจะมีความยาวด้านเท่าไหร่ลูกบาศก์ตรงนี้นะคะ มีปริมาตรเท่ากับพื้นที่ผิว เท่ากับพื้นที่ผิว นักเรียน ปริมาตรสูตรว่าอะไรคะ สมมติอันนี้เป็นความยาว x แล้วกันนะ x x x ปริมาตรก็ x กำลัง3จริงไหมเพราะ x คูณ x นะ แล้วก็คูณ x นะคะ อันนี้คือปริมาตร เขาบอกว่าเท่ากับพื้นที่ผิว เท่ากับพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวสูตรว่าอะไร หนูรู้อยู่แล้วว่าอันลูกบาศก์ในด้านทุกด้านเท่ากันจริงไหม มันมีทั้งหมดกี่ด้านคะลูกบาศก์ หนูรู้อยู่แล้วแหละเพราะหนูให้เล่นไฮโลบ่อย6ด้านนะคะ 6ด้าน ครูล้อเล่นนะ หนูไม่ได้เล่นหรอกนะคะ6ด้าน ด้านหนึ่งมันจะยาวมีพื้นที่เท่ากับ x คูณ x เนาะ ก็คือ x กำลังสอง คูณ6ด้านเข้าไป แสดงว่าพื้นที่ผิวก็จะเป็น6คูณกับ x กำลังสองทันไหม มี6ด้านนะคะ ด้านแต่ละด้านนี่มีพื้นที่ผิว x กำลังสอง x กำลังสองหมดเลยทั้ง6ด้าน ก็เอามารวมกันนะคะ x กำลังสองรวมกันทั้งหมด6ตัวก็กลายเป็น 6x กำลังสอง นะ ทีนี้2อันนี้จะเท่ากันก็ต่อเมื่อยังไง อันนี้สังเกตดูนะ อันนี้ x กำลังสอง อันนี้ก็ x 2ตัวคูณกันก็ x กำลังสองเหมือนกัน ครูตัดทิ้งได้เลยไหมครูตัดทิ้งเลยนะ อันนี้คือ x กำลังสองนะคะ 2ตัวนี้รวมกันกลายเป็น x กำลังสอง ก็ตัดตัวนี้ไป ตัดตัวนี้ไป เพราะฉะนั้น x ต้องเท่ากับเท่าไหร่คะ x ต้องเท่ากับ6นะคะ แสดงว่า จะมีความยาวด้านละเท่าใด ก็คือด้านละ6นั่นเองนะคะ ที่จะทำให้ปริมาตรกับพื้นที่ผิวมีเท่ากัน ตัวเลขมันเท่ากันนักเรียน แต่มันเป็นเรื่องที่มันคนละตัวกันนะ ปริมาตรกับพื้นที่ผิวมันเป็นคนละตัวกันนะคะ ปริมาตรมันเป็นพวกแบบความหนา ความมีความหนาความลึก แต่พื้นที่ผิวนี่ มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่แบนเรียบเป็นพื้นที่นะคะ ความจริงแล้วเขาต้องบอกว่า เท่ากับนี่คือเท่ากับในเชิงของตัวเลขเท่านั้นนะ เท่ากับในเชิงตัวเลขนะคะ ประมาณนี้นะ ก็คือตัวเลขมันเท่ากัน ก็คือด้านยาวด้านละ6เท่านั้นเองนะคะ แต่ความจริงเอาปริมาตรกับ พื้นที่ผิวมาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ มันคนละตัวกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไป ข้อ 14 นะคะ ผลบวกของจำนวนคู่ 3 จำนวนเรียงกัน ผลบวกจำนวนคู่นะคะ จำนวนคู่ 3 จำนวนเรียงกันเท่ากับ 210 นักเรียน ถ้า 3 ตัวเรียงกัน 210 หาร 3 เลยไหม ตกตัวหนึ่งมันจะเป็นเลขอะไรคะ 3 อะไรได้ 21 3 7 21 เนาะ แล้วก็ 0 แสดงว่า 3 ตัวที่มันเรียงกันมันจะเป็น 70 70 70 ทีนี้ทำยังไงให้มันกลายเป็นจำนวนคู่ 3 จำนวนที่เรียงกัน นักเรียนก็ตัดเอาจากตัวนี้ นะคะ ตัดเอาจากตัว 70 ตัวแรกนี่ โอ้ย นะ ตัดเอาจากตัว70ตัวแรกตัวนี้ ก็จะเหลือ70สัก78เอ้ยโทษที68ใช่ไหมคะตัดออกไป2 68เอาไปเติมใส่ตรงนี้ค่ะเอามาเติมใส่70ตรงนี้บวก2เนี่ย ก็จะกลายเป็น70เท่าไหร่คะ
72
72เพราะฉะนั้น3ตัวที่เรียงติดกัน เหมือนง่วงเลยเนาะเสียงน้องแพรหรือเปล่าเป็น68นะคะ70แล้วก็อะไรคะ72สีสันจี๊ดจ๊าดมากเลย เรียนบอกดูไม่ออกค่ะ68 70แล้วก็72นะคะ ต่อไป ข้อ15ค่ะ ผลบวกของจำนวนคู่5จำนวนทีนี้จำนวนคู่5จำนวนเลยนะเราใช้หลักการเดียวกันกับเมื่อกี้ก็ได้นะคะ5จำนวนเรียงติดกันเท่ากับ70แล้วก็70มาหาร5 5 1เป็น5 1เป็น5จริงไหม5อะไรได้มันต้องเศษ2และ7ลบ5หรือเศษ2 5อะไรได้20 5 4 20จริงไหมคะแสดงว่ามันก็จะมี14นี่อยู่5ตัว ชึบชึบชึบ ทีนี้สับเปลี่ยนเพื่อให้มันเรียงกันได้สวยงามนะคะตัวตรงกลางนี่ไว้เหมือนเดิมแน่นอนแหละนักเรียนตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ เอาไปให้ตัวข้างหน้านะคะก็จะเป็น12นะคะ14แล้วก็16นะคะส่วนตัวนี้ต้องแบ่งไป4เลยนักเรียนก็จะเหลือเป็น10นะคะ แบ่งไป4เลยนะลบไป4อันนี้ก็ไปบวกเป็น อีก4 14บวก4ก็ได้18นักเรียน นี่ไงผลบวกของจำนวนที่เรียงติดกันเท่ากับ70พวกตัวเลขพวกนี้เรียงกันเท่ากับ70จงหาจำนวนคู่นะคะที่น้อยที่สุดจำนวนคู่ที่น้อยที่สุดคืออะไรคะ จงหาจำนวนคู่ที่น้อยที่สุดตอบอะไร ตอบ10เนาะจำนวนคู่ที่น้อยที่สุดอ๋อข้อเมื่อกี้เขาก็ถามหาอะไรคะ ข้อเมื่อกี้ถามหาอะไร จงหาจำนวน ที่มากที่สุดตอบอะไรคะ
มากที่สุด
ตอบ 72เนาะคุณครูยังไม่สุดเนาะเมื่อกี้
72
โอเค ถ้างั้นวันนี้เอาเฉพาะคณิตพื้นก็ได้เนาะเอ้ยเอาเฉพาะคณิตเพิ่มก็ได้เนาะคณิตพื้น มันจะเกินเวลาเพราะครูก็หรือว่า มันเหมาะสมแก่เวลาบ่ 9:40 ก็ประมาณนี้
พ่อครับพ่อ
ไม่พอหรอก
พอค่ะ
เออพอเดี๋ยวนักเรียนด่า30 นาทีเนาะทีนี้ อันนี้ม.3 อ่ะทางนั้นให้งานหน่อยนะคะของคณิตพื้นเนาะ จะทำหรือไม่ทำก็ได้อีกเรื่องนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมา นักเรียนเขียนไว้ก่อนนะคะ3แบบฝึกหัด 3.2 กไก่หน้า72นะเราจะเรียนกันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะพรุ่งนี้เราใช้ตารางวันอะไรนะ วันพุธแหละจำได้ ใช่ไหมพรุ่งนี้ใช้ตารางเรียนวันพุธเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันพุธเรามีด้วยกันอยู่แล้วนะคะ ให้เขียนโจทย์ไว้นักเรียนเขียนโจทย์ 3.2 กอไก่ไว้นะคะ จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะ เราเขียนพร้อมกันกับครูพรุ่งนี้ก็ได้ หรือว่าถ้านักเรียนแบบพรุ่งนี้อยากนั่งฟังเฉยๆอะไรเงี้ย เขียนไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะ ถ้างั้นวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ มีใครไม่ทันตรงไหนไหม น้องนนท์เพิ่งมา น้องนนท์ต้องการดูข้างบนไหมคะ
เบิ่งครูคะ
ดู หรือให้ครูแคปหน้าจอส่งให้ในกลุ่มเลยบอก หาคำตอบได้ปะล่ะวะเนี่ย
ค่ะค่ะส่ง
โอเค โอเคเนาะ ถ้างั้นวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ เดี๋ยวครูส่งให้ในกลุ่มนะคะอันนี้ เดี๋ยวครูแคปหน้าจอตัวนี้ส่งเลย โอเคค่ะ งั้นวันนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะนักเรียนทั้ง 11 คน 12 คน